สวัสดีจ้ะแม่จ๋าพ่อจ๋าสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับผมไม้มงคลชลสิทธิ์นะครับหรือจ๊ะเอ๋นะครับ มาดูท้าวหิรัญนะครับพนาสูนนะครับสวยมากเลยนะครับน้องเป็นฟอร์มแม่ได้แล้วนะเนี่ยเอามาไว้นอกตู้ลงหัวเดี๋ยวเตรียมทำจำนวนได้แล้วเนาะ หนึ่งร้อยเดียวนะครับผมหนึ่งร้อยเดียวค่าจัดส่งห้าสิบบาทเหมาๆเลยนะครับผม ซื้อห้าต้นนะครับเดี๋ยวจะมีแถมให้หนึ่งต้นนะครับผม จาก ไม้มงคลชลสิทธิ์นะครับผม สวยมากๆเลยนะครับ สวยมากนะครับเริ่มออกสีสวยงามนะครับผมสวยจริงๆนะครับ ร้อยเดียวนะครับ ถ้าสนใจก็ ทักนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า หนึ่ง นะครับชื่อ เอ ซี ที นะครับจะเอเองนะครับผม เอ ซี ที นะครับ ทักไปนะครับ มา ดูนะครับเทพสายรุ้งนะครับผม นี่เลยสวยมากนะครับผมเทพสายรุ้งนะครับ ร้อยเดียวนะครับผม ร้อยเดียวค่าจัดส่งห้าสิบบาทเหมาๆนะครับผม สวยนะครับเทพสายรุ้งนะครับผม ใครอยากได้เทพ <laughs> ใครอยากได้เทพไปดูแลนะครับผมนี่นี่สวยๆ แต่กระถางเนี้ยพิเศษหน่อยนะครับมีหลายต้นมากนะครับผม สี่ต้นเนี่ยเป็นฟอร์มกอเลยนะครับแน่นกระถางเลย นะครับปกติต้นละร้อยก็สี่ร้อยใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้ เพียง สองร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดสนใจนะครับกระถางนี้นะสองร้อยห้าสิบนะครับ ค่าจัดส่งนะครับ ห้าสิบบาทเหมาๆนะครับผม พรเจ้าสัวต้นนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับพรเจ้าสัวนะครับน้องมีสีใบแล้วก็กำลังจะมีหลอดใหม่นะครับผมนี่เลยนะครับพรเจ้าสัวนะครับ สวยๆนะครับ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับผม มีสองต้นเนาะต้นที่หนึ่งต้นที่สองนะครับผม นี่ก็มีความด่างความป้ายแล้วนะครับผม นี่ก็มีห้าใบแล้วครับใบที่ห้ากำลังเริ่มออกนะครับผม นี่ครับเริ่มด่างป้ายแล้วนะครับพรเจ้าสัวนะครับผม สองต้นต้นละร้อยบาทนะครับ อันนี้ต้นที่หนึ่งนะครับแล้วก็ต้นที่สองนะครับผม สนใจนะครับ แอด ไลน์ เอ ซี ที มานะครับผม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า หนึ่ง นะครับหรือ Facebook สุรชัยมนวังก็ได้นะครับผม ต้นไม้สวยๆนะครับมาดูลูกไม้นะครับ แปดสิบบาทนะครับลูกไม้สวยๆนะครับโอ้ใบเยอะมากนะครับ ห้าหกใบ <laughs> ลูกไม้สวยๆแปดสิบบาทนะครับค่าจัดส่งห้าสิบบาทเหมาๆนะนี่ก็ลูกไม้ครับท่านผู้ชม สวยๆนะครับผมลูกไม้ ใบเยอะมากนะครับอันนี้เจ็ดใบนะครับ <laughs> เจ็ดใบเลยนะครับ มาดูนะครับ บัลลังก์ทองนะครับ สวยมากๆนะครับ บัลลังก์ทอง สวยมากนะครับ บัลลังก์ทอง ชื่อดีมากนะครับท่านผู้ชม บัลลังก์ทอง สามร้อยบาทครับ สามร้อยบาทนะครับ ค่าจัดส่งห้าสิบบาทเหมาๆนะครับ ถ้ารับห้าต้นนะครับ เดี๋ยวจะมีแถมให้หนึ่งต้นนะครับ ยังไงก็ ทักไลน์มานะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า หนึ่ง นะครับ เอ ซี ที นะครับ คือจะเอเองนะ อ่ะ อีกต้นหนึ่งต้นสุดท้ายนะครับ หลวงพ่อพูลนะครับ ใครตามหาหลวงพ่อพูลนะครับผม <laughs> นี่เลยนะครับ หลวงพ่อพูลสวยมากนะครับ หลวงพ่อพูลสวยมากๆ สามร้อยบาทครับ รวมค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับ ท่านใดซื้อนะครับ ตั้งแต่ห้าต้นขึ้นไป เดี๋ยวจะมีแถมให้นะครับ จากทางสวนนะครับ ก็จะจัดแถมให้หนึ่งต้นนะครับผม ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับผม ให้ไม้มงคลชลสิทธิ์ด้วยนะครับ อย่าลืมทักจ๊ะเอ๋มานะ ครับ เอ ซี ที นะครับ ชื่อไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า หนึ่ง นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม ห้า สี่ สอง นะครับผม เฟซสุรชัยมนหวังเนาะ โอเค โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับ มีความสุขในการปลูกต้นไม้นะครับ สวัสดีครับ